I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้ที่เห็นว่าหน้าแต่งแล้วนะคะ แต่ว่าผมยังไม่เสร็จเพิ่งสระออกมานะคะ ก็คือวันนี้จะมาเซ็ทผมดัดให้ดู ผมอันนี้จุ๊บดัดดิจิตอลนะคะ ที่ร้าน More Hair นะตามวิดีโอที่เคยพาไปดูแล้วนะคะ ก็คือดัดมาหลายเดือนแล้วแหละ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันคลายบ้างเล็กน้อยนะคะ เคยสอนเซ็ทผมดัดจากร้านที่ไปดัดจาก More Hair มาเนี่ย ด้วยการใช้ไดร์เป่าผมธรรมดาค่ะ ก็คือไดร์เป่าแล้วก็เอานิ้วม้วนๆเอาอะค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาลองสอนวิธีใช้ไดร์ฝักบัว หัวฝักบัวเยี่ยงนี้ใครมีที่บ้านนะคะ ที่เขาให้หัวนี้มาพร้อมกับไดร์เป่าผม ก็เดี๋ยวลองใช้กันดูว่าใช้ยังไงเนาะโอเคค่ะ เริ่มเลย อันนี้ผมนี้เป็นผมที่แห้งหมาดๆนะคะ เพราะว่าสระเสร็จแล้วก็ไปแต่งหน้าออกมาก็จะแห้งหมาดๆแล้วจูเพื่อใช้ตัวนี้ค่ะบำรุงเส้นผมนะคะ เขาชื่อว่าขออ่านชื่อนะ เพราะว่าชื่อยาว ชื่อว่า Liese Juicy Shower ค่ะ เขาจะเป็น Hair Mist ก็คือเป็นสเปรย์ที่เพิ่มความชุ่มชื่นกับเส้นผม หน้าตาอย่างนี้เขย่าเขย่าแล้วก็ ฉีดสเปรย์เขาบอกว่ามันใช้สำหรับผมได้ทุกสไตล์เลยนะ ใช้สำหรับเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผมที่แห้งก็คือเหมือนกับว่าสเปรย์ไปให้มันแบบเหมือนบำรุงผมไปก่อนที่เราจะใช้ความร้อน อย่างนี้ <laughs> เล็กน้อยในการที่จะเป่าให้เขาแห้งอะค่ะ ก็คือสเปรย์ไปทั่วๆตึ๊ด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  ก็มันจะบำรุงผมไปในตัวด้วยอย่างนี้ ปริมาณตามชอบ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ อันนี้กลิ่นเหมือนกับผลไม้ เขาบอกว่าเป็นกลิ่นของ Mixed Berry เราขออ่านชื่อข้างๆ แล้วก็ขออ่านรายละเอียดผลิตภัณฑ์ข้างๆนะ เพราะว่า บางทีเดี๋ยวบอกไปแล้วมันผิดไง โอเค คราวนี้มันก็จะ เปียกๆนิดหน่อยค่ะ ก็คือเหมือนกับบำรุงผมไปแล้วเรียบร้อย เราจะมาเริ่มใช้ไดร์กันเลย ก็คือเปิดตัวนี้มันเป็นไดร์เป่าผมของ Philips ค่ะ 1,600 วัตต์ Salon Shine Care ก็เอาหัวฝักบัวต่อเข้าไปแล้วก็เปิด เอาร้อนประมาณปานกลางนะคะ เราก็จะใช้ผมนะคะม้วนม้วนผมเป็นอย่างนี้แล้วก็เอาวางลงไปในฝักบัว แล้วก็ถือเอาไว้นิ่งๆ อย่างเงี้ยค่ะ สักพักสักพักแล้วก็ลองเปลี่ยนข้างดูแล้วก็เอาใส่ลงไป อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ถือเอาไว้ คือไดร์ฝักบัวเนี่ยเขาจะทำมาเพื่อไม่ให้ผมอะฟุ้งแล้วก็กระจายตัวค่ะ คือจะให้แห้งอยู่ในลักษณะที่อยู่ในฝักบัวอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมาะสำหรับคนผมหยักศกหรือว่าผมดัดที่ไม่ต้องการเป่าแล้วให้หัวแบบฟุ้ง น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะแบบเหมือนกับว่าเขาจะช่วย จัดทรงลอนให้มันแบบไม่กระจายแล้วก็อยู่เป็นลอนมากขึ้น ตูก็จะทำแบบเนี้ยซ้ำๆกันไปอะค่ะก็คือ ม้วนไปม้วนมาแล้วก็เอามาวางอย่างเงี้ยค่ะจนกว่าผมจะแห้ง ก็ใช้เป่าหนังศีรษะได้นะคือเอาจ่อไปเลย มันก็จะไม่ได้ร้อนอะไรเพราะว่าจะเปิดลมร้อนปานกลางแล้วก็จะไม่ตีให้ผมแบบฟุ้งๆเนี่ยค่ะดูจากสังเกตจะเห็นว่าเหมือนกับว่ามีลมเป่าเข้าไปเฉยๆ เกือบแห้งแล้วอะค่ะคืออันนี้เป็นหมาดๆเนาะ โอเคค่ะอันนี้แห้งแล้วก็จะมีแบบเปียกๆหมาดๆเล็กน้อยค่ะอันนี้คือลักษณะของ curl ที่ มันเริ่มคลายแล้วเล็กน้อยค่ะก็คือ มันก็จะไม่ได้ดูเป็นลอนมากแบบเป็นลอนอะไรเงี้ยมันจะดูแบบหยิกแบบแนวว่าเป็นแค่ตรงปลายดูเป็นธรรมชาติเนาะโอเคสำหรับ การเซตค่ะ จุ๊บจะใช้ตัวนี้ค่ะ เขาชื่อว่า Liese Hair Cocktail มันจะเป็นน้ำกับคล้ายๆน้ำกับเป็นเหมือน emulsion นะคะเขย่าก่อนนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นค็อกเทลเซรั่มบำรุงผมค่ะ ก็คือเขย่าก่อนแล้วก็เอามาช่วยจัดทรงผมได้สำหรับ วิธีการ จัดทรงผมดัดอย่างจุ๊บนะ ก็คือบางคนจะใช้มูสใช้อะไรเงี้ยแต่จุ๊บจะถนัดใช้เซรั่มมากกว่า ก็คือจะใช้ตัวนี้มีกลิ่นหอม ก็คือเอาเทลงมาไม่ต้องเยอะประมาณเหรียญ5ก็ได้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็ ขยำค่ะ ขยำขึ้นอย่างเงี้ย กลิ่นหอมแบบ เห <laughs> มือนผลไม้ ชอบชอบ เนี่ยค่ะ ก็คือจะขยำขึ้น เห็นไหมคะ คือ ผมดัดมาอยู่แล้ว ก็เลยจะเป็นแบบลอนขึ้นเป็น curl ง่ายๆเลย คือแบบแค่เป่าให้มันแห้งแค่นั้นเอง นะคะดูใกล้ๆ ก็แบบจะแบบแนวว่าเขาเป็นแบบลอนของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย จูบยังคงมีร้าน more hair shop อยู่ในดวงใจนะ คือถ้าไปดัดคราวหน้าคงจะดัดร้านนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าเซ็ตง่าย แล้วก็ ไม่วุ่นวายกับชีวิต พรุ่งนี้ตื่นมาถ้าไม่สระผมมันก็ curl มันก็ยังอยู่อ่ะ ก็ยังเป็นทรงแบบออกไปข้างนอกได้ง่ายๆ สบายๆ โอเค มันก็จะได้ curl ประมาณนี้ค่ะ คือแบบเหมือนปัดไปปัดมาเหมือนไม่ได้ตั้งใจ คือชอบแนวนี้มากกว่าไม่ชอบมันเป็นลอนมาก ถ้าชอบให้มันเป็นลอนมากต้องใช้พวก Babyliss เอาเนาะ โอเคเรียบร้อย มันจะมีอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้ ทาง Liese ให้มาลองนะคะ ชื่อว่า Liese Free Arrange ก็คือจะเป็น Hair Spray ค่ะสำหรับจัดแต่งทรงผม เขาบอกว่าสำหรับจัดแต่งทรงผมให้ดูมีมิติ แล้วก็มี volume ดูเป็นธรรมชาติไม่ทำให้ผมเหนียวค่ะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนทรงใหม่ได้ระหว่างวัน ก็คืออันนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้ฉีดบนผมแห้งหลังจากไดร์ผมค่ะ ก็คือฉีดแล้วก็สามารถคือวางสเปรย์ให้มันห่างจากผมประมาณ 15-20 เซนเนาะ แล้วก็จะเพิ่ม volume ให้กับผมอะค่ะ โดยการฉีดก็คือจะฉีดให้ทั่วๆ ก็คือจะเป็นการช่วยเพิ่มให้ผมดูมี volume มากขึ้น อันนี้ยังไม่เคยลองเดี๋ยวลองให้ดูเลยว่ายังไง แต่ว่าจิ๊บใช้แล้วบอกว่าโอเคเนาะสำหรับสเปรย์เขาบอกว่าตัวนี้ใช้ง่ายไม่เหนียวมือนะคะ สเปรย์ต้องเขย่าก่อน เขย่าเขย่า ลองกันสดๆเลยนะ แต่ว่าตัวนี้จิ๊บใช้แล้ว ก็คือสเปรย์ให้มันห่างจากผม 15 เซน ว้าว ต้องมีการ ปิดบังตานิดหน่อยนะเวลาสเปรย์ คือไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ ใช้การขยำเอาค่ะเหมือนเดิม อันนี้ไม่ได้รู้สึกแข็งนะคะ เขาไม่ใช่ hard spray ที่แบบสเปรย์ไปแล้วแข็งโป๊ก เหมือนเวลาจัดทรงให้แบบแข็งๆ เขาจะเป็นสเปรย์ที่แบบช่วยเพิ่ม volume ให้ผมเฉยๆ เห็นไหมคะ ซูปรู้สึกว่า curl มันดูฟูกว่าเมื่อกี้นิดนึง คือใช้การขยำเอาอย่างเงี้ย เป็นการเพิ่ม volume หอมดีนะผลิตภัณฑ์ของ Liese ทั้งหมด หอมแบบกลิ่นผลไม้อะค่ะ คือหอมธรรมชาติหมดเลยชอบมาก เอียงผมแล้วก็ขยุ้ม อย่างนี้ โอเค เราได้ผมที่เซ็ตเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คือจุ๊บจะถ้าชอบให้หยิกหน่อยก็ม้วนอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ขยำใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือจุ๊บว่าไม่ชอบให้มันหยิกมากอะไม่ชอบให้มันเป็นลอน ก็จะเป็นธรรมดาเหมือนแบบ ฉันไม่ได้ทำอะไรตื่นมาผมก็ งองามงดเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงขอบคุณทาง Liese มากๆเลยนะคะ ที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้ลองค่ะ วันนี้จุ๊บใช้นะคะก็จะมีJuicy Shower นี้นะคะ ใช้ก่อนที่จะไดร์ผม แล้วก็ตัวนี้เป็นHair Cocktail นะคะ เป็นเซรั่มบำรุงผม หลังจากที่จุ๊บไดร์แล้วเนาะแล้วก็จะเป็นตัว Free Arrange ค่ะ ตัวนี้เพื่อเพิ่ม volume ให้กับผม เดี๋ยวออกไปข้างนอกได้แล้ว เพราะว่าผมเสร็จแล้ว ยังไงลองไป ทดลองผลิตภัณฑ์กันดูนะคะ Liese นี่จุ๊บเห็นขายที่วสันต์ลองไปดูว่ามันมีอะไรน่าใช้บ้างตัวผลิตภัณฑ์เขาน่าใช้ราคาเอื้อมถึงได้ แล้วก็กลิ่นหอมดีค่ะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย
I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 미모는 나의 무기. I'm a beautiful girl, 난 beautiful girl. 모두 다 날 사랑해. 나는 beautiful girl.